สวัสดีครับเด็กๆป .6 ที่น่ารักทุกคนครับพบกันอีกครั้งในชั่วโมงภาษาไทยนะครับนะ เมื่อวานนะครับเราเมื่อชั่วโมงที่แล้วนะครับเราได้เรียนกันไปนะครับในเรื่องของโครงสร้างประโยคนะครับเขาก็มีประโยคมาให้และให้เราทำใส่ตารางนะครับในหน้า 13นะครับในหน้า 13ดูหน้า 13 ย้อนกลับไปดูที่เราได้ทำไปแล้วนะครับ เมื่อนะครับเราทำนะครับใน แบบฝึกหัดแล้วทีนี้นะครับให้เราเนี่ยนะครับ ทำในสมุดนะให้ลองทำในสมุดนะครับเหมือนกับ หน้า 13 เลยนะครับแต่ เราต้องคิดประโยคขึ้นมาเอง นะครับให้เราคิดประโยคขึ้นมาเอง นะให้เราคิดประโยคขึ้นมาเองนะครับ เอากี่ประโยคดีเอา5ประโยคพอนะครับให้เราคิดประโยคขึ้นมาเองนะครับ5ประโยคเมื่อแต่งประโยค5ประโยคเสร็จแล้วก็ตีตารางนะครับตีตารางแบบในหนังสือ นะครับเดี๋ยวห้อง2ครูจะ ถ่ายรูปตัวอย่างส่งไปให้ดูนะครับเพราะว่าห้อง2ยังไม่ได้หนังสือส่วนห้อง1ก็เปิดดูได้เลยนะครับในหน้า13นะ แต่งประโยคไป5ประโยคนะประโยคเราต้องมีส่วนขยาย ด้วยนะครับไม่ใช่ฉันกินข้าวฉันนอนฉันวิ่งฉันกระโดดโลดเต้นอะไรไม่เอานะต้องแต่งประโยคให้เหมาะกับการที่เราเป็นป .6 หน่อยนะครับนะ เอาแบบแต่งแบบตลกตลกก็ได้นะครับเรื่องแบบจินตนาการก็ได้นะครับแต่ให้มันมีส่วนขยายมีสาระมีที่มาที่ไปนะครับมีประธานมีกริยานะครับในแต่ละประโยคจะขยายประธานขยายกริยาจะขยายกรรมก็ได้แล้วแต่ให้มันมีส่วนขยายด้วยนะครับเมื่อแต่งเสร็จแล้ว5ประโยคก็ให้เราตีตารางนะครับตีตารางทำเหมือนในหนังสือเลยนะครับ นะมีทั้งหมดกี่ช่องกี่ช่องนะครับเราก็ตีตารางไปนะครับจำนวน5ประโยคเราก็ดูประโยคที่เราแต่งแล้วเราก็เอามาแยกใส่ตารางนะครับเอามาแยกใส่ตารางตามเหมือนในหนังสือที่ครั้งที่แล้วนะครับครูได้เฉลยไปบ้างบางข้อนะครับนะคราวที่แล้วครูเฉลยไปแล้ว4ข้อเนี่ยนะครับดังนั้นเราก็ แต่งเอง5ประโยคแล้วก็เอามาแยกใส่ตารางเองนะครับใน5ประโยคนั้นที่เราแต่งนะครับก็ทำใส่สมุดนะครับทำใส่สมุดนะห้อง2ก็มีสมุดอยู่ที่ตัวเองแน่นอนนะครับหนังสือยังไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ห้อง2มีสมุดแน่นอนห้อง1ก็มีแน่นอนนะครับโอเคนะครับชั่วโมงนี้นะครับครูก็มา บอกงานนะครับสั่งงานแค่นี้ นะครับเก็บคะแนนด้วยหน้านี้เก็บคะแนนด้วยนะครับเก็บคะแนนเป็นคะแนนเก็บด้วยแม้จะทำในสมุดก็เป็นคะแนนเก็บได้เหมือนกัน นะครับโอเคนะครับสำหรับชั่วโมงนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ